สมมุติเราต้องการคำนวณยอดขายโดยคิดยอดขายในคอลัมน์ F ซึ่งตอนนี้เนี่ยเรามีข้อมูลบันทึกการขายของลูกค้าในการซื้อ Product แต่ละตัวอยู่ว่าซื้อไปกี่ชิ้นบ้าง แต่คราวนี้เรามีแค่ Volume เราต้องการได้ราคาด้วย ซึ่งราคานั้นต้องดึงจากราคา Product Master ตรงนี้ว่า Product แต่ละตัวราคาเท่าไหร่ เสร็จปุ๊บ เวลาซื้อปุ๊บนี่จะมีส่วนลด โดยส่วนลดนี้ดูจาก Volume ว่าซื้อมากน้อยแค่ไหน อ้างอิงจากตารางตัวนี้ แปลว่าถ้าซื้อตั้งแต่1ถึง5ให้ 0% 6ถึง10 ได้ที่ 1%เรียงตามระดับตามนี้นั่นเอง เคสนี้เราจะคิดยังไงดีครับ มาเริ่มจากการคิดราคาก่อนละกัน โดยราคานั้นต้องดูจาก Product Code เป็นหลัก แล้วนำ Product Code เนี่ยไปเทียบกับตารางนี้ เคสนี้เรานึกถึงฟังก์ชันอะไรครับ ใช่แล้วครับ นั่นคือฟังก์ชันที่ชื่อว่า vlookup นั่นเอง ฟังก์ชัน vlookup ใช้ดึงข้อมูลประกอบด้วย 4 argument ตัวแรกคือ lookup value เวลาดึงดึงข้อมูลของอะไร เช่น C4 C5 ต่อมาคือ table array และเวลาดึงนั้นต้องไปอ้างอิงจากตารางใด มักจะเป็นช่วงข้อมูลและต้องล็อกdollar sign ด้วยเพราะของจริงมักจะไม่ค่อยเลื่อน ต่อมาคือ col index num นั่นคือเวลาดึงข้อมูลนั้นคอลัมน์ที่เราต้องการดึงเนี่ยเป็นคอลัมน์ที่ไหนในตารางอ้างอิงหรือตาราง table array เช่นคอลัมน์ที่ 2 คอลัมน์ที่ 3 ต่อมาคือ range lookup แล้วดึงด้วยวิธีใดจะมี 2 แบบคือ true และ false ซึ่ง true เป็นรูปแบบของ approximate match ส่วน false ก็คือการดึงแบบ exact match ในเบื้องต้นผมให้เราจำก่อนว่าดึงแบบ exact match นั่นคือต้องดึงค่าได้แบบค่านั้นเป๊ะๆ จากเคสดึงราคาเวลาดึงเราจะดูที่ Product เป็นหลัก ดังนั้นข้อมูลในคอลัมน์ B คือ lookup value เช่น B4 หรือ B5 เวลาดึงเราดึงจากตารางตัวนี้ ดังนั้นพื้นที่นี้คือ table array เวลาดึงปุ๊บเราต้องการดึงคอลัมน์ price ซึ่งเป็นคอลัมน์ที่ 2 เวลานับนับจากซ้ายไปขวา 1 2 เคสนี้ครับผมจะดึงแบบ exact match เพราะว่าต้องการดึงค่าของ product นั้นเป๊ะๆ เช่นถ้าเป็น PD 05 ต้องได้ที่ 18 หรือว่าถ้าเป็น PD 04 ต้องได้ที่ 11 มาลองเขียนสูตรกันครับ ผมอยู่ที่เซลล์ D4 พิมพ์เท่ากับฟังก์ชันคือ VL จะพบว่าขึ้น VLOOKUP มาเลย ผมก็กดแท็บเพื่อเลือกฟังก์ชัน ตัวแรกคือ lookup value มองอะไร มองที่ B4 comma ต่อมาคือ table array ก็ไปเลือกที่เจ้าตัว H5 ถึง I9 เวลา argument มีคำว่า array ของจริงเนี่ยมักจะไม่ค่อยเปลี่ยนแปลง ผมจะขอกด F4 ล็อกไว้เลย comma ต่อมาคือ column index num ต้องการได้ column price ก็คือคอลัมน์ที่ 2 comma ต่อมาคือ range lookup ต้องการดึงแบบ exact match เราเลือกเป็น false ได้เลย ซึ่งในทางตรรกะเนี่ยครับจะพิมพ์เป็น false หรือจะพิมพ์เป็น 0 ก็ได้ false กับ 0 มีค่าเทียบเท่ากัน ผมขอพิมพ์เป็น 0 ละกัน ปิดวงเล็บ Control Enter จะพบว่าได้ค่า 18 ตามต้องการ จากนั้นก็ Copy มาปุ๊บ ได้ผลลัพธ์ตามต้องการ นี่คือ VLOOKUP แบบ Exact Match คราวนี้มาดูการดึงข้อมูล Discount บ้าง เคสนี้นะครับเวลามองปุ๊บเนี่ยจะต้องมองที่ Volume เป็นหลัก แล้วเทียบกับเจ้าตารางตัวนี้ ถ้าผมไปเทียบ 3 เพราะว่ามันอยู่ในชั้นตัวนี้ใช่ไหมครับ แต่ 3 เนี่ยครับเราใช้ในการเทียบข้อมูลตรงๆไม่ได้ เพราะหลักการของ VLOOKUP เนี่ยเวลาเทียบปุ๊บเนี่ยจะเทียบกับคอลัมน์ด้านซ้ายสุดก็คือคอลัมน์ K ในเคสนี้ แต่ 3 เนี่ยครับจะพบว่า 3 ไม่มีในข้อมูลตัวนี้เลย แต่ถ้าเราต้องการดึงค่าแบบประมาณประมาณล่ะ ให้ใช้การดึงค่าแบบ approximate match นั่นเอง วิธีการดึง VLOOKUP แบบ approximate match นั้นง่ายมาก เพียงแค่กำหนดเจ้าตัว range lookup ให้เป็น true หรือเป็น 1 หรือไม่ใส่ก็ได้ ทำไมไม่ใส่ก็ได้ เพราะเจ้าตัว range lookup นั้นโครงสร้างจะมีวงเล็บก้ามปูครอบด้วย argument ที่มีวงเล็บก้ามปูครอบแปลว่าใส่ก็ได้หรือไม่ใส่ก็ได้ และถ้าไม่ใส่จะให้ค่าเป็นค่า default ซึ่ง default ของ VLOOKUP คือ approximate match มาดึง discount ด้วย VLOOKUP แบบ approximate match กัน เช่นผม list cell E4 พิมพ์เท่ากับ VL กด tab lookup value เคสนี้เรามองที่ volume ก็คือ C4 table array เคสนี้คือพื้นที่นะครับ ลากครอบปุ๊บกด F4 lock comma column index num เราต้องการ discount ครับ นั่นคือคอลัมน์ที่ 3 comma ต้องการดึงเป็นแบบ approximate match เราเลือกเป็น true ปิดวงเล็บ control enter ได้ 0%ลอง copy ครับ double click ได้ตามต้องการ ขอกลับมาที่สูตรแป๊บนึงครับ ผมกด F2 เมื่อกี้เนี่ยเราบอกว่าการใช้ VLOOKUP แบบ approximate match ใส่ค่าเป็น true ซึ่ง true ในทางตรรกะมีค่าที่เท่ากับ 1 ผมใส่เป็น 1 ก็ได้ control enter ได้ค่าเท่ากัน ขอกลับไปที่สูตรอีกครั้งหนึ่งกด F2 คำว่า range lookup มีวงเล็บก้ามปูครอบแปลว่าไม่ใส่ก็ได้ ดังนั้นผมอาจจะไม่ใส่เจ้าตัวเลข 1 หรือว่าจบที่แค่คอลัมน์ index num ที่เลข 3 แล้ว control enter ก็ได้เช่นกัน จะพบว่ามันเจ๋งมากเลยใช่ไหมครับ แต่ว่าข้อควรระวังข้อหนึ่งของ VLOOKUP แบบ approximate match คือเวลามันคิดครับ เช่นเวลานำ3ไปเทียบเนี่ย มันเทียบกับคอลัมน์ด้านซ้ายสุดใช่ไหมครับ คอลัมน์นี้ครับต้องเรียงข้อมูลจากน้อยไปมากเท่านั้น เรียงจากมากไปน้อยหรือไม่เรียงไม่ได้ ไม่งั้นมันจะผิดเลย ซึ่งแตกต่างจากการใช้ VLOOKUP แบบ exact match เพราะว่าถ้าเป็นแบบ exact match นั้น คอลัมน์แรกตัวนี้ครับเรียงยังไงก็ได้ ฟังดูเจ้าตัว exact match มันก็ยืดหยุ่นกว่าใช่ไหมครับ ใช่ครับ exact match มีความยืดหยุ่นกว่า ถ้าค่านั้นหาได้ตรงๆ แต่ถ้าข้อมูลมีปริมาณมาก การใช้งานแบบ exact match นั้นจะช้ากว่า approximate match เพราะว่า exact match จะหาทีละตัวทีละตัวลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆ ผิดกับการใช้แบบ approximate match ที่วิธีการหาจะหาเป็นแบบ binary search จะหาได้เร็วกว่ามากๆ คราวนี้มาลองหา amount กันครับ ก็ไปที่เซลล์ F4 ครับ พิมพ์เท่ากับนำ volume ไปคูณกับ price เสร็จปุ๊บก็นำไปคูณกับราคาที่ลบ discount แล้วก็คือ 1 ลบ discount คือ E4 ปิดวงเล็บ Control Enter Double Click ได้ amount ที่หักส่วนลดแล้วตามต้องการ และนี่คือ VLOOKUP แบบ Exact Match และ Approximate Match ครับ